ฮะ
ตาก็ขอลองดูสักดอกก่อนได้ไหม
ได้ครับ ได้ครับ
ขอลองก่อนดอก
แรงแรงแรง อ๋อแบกเอาก็ให้ไม่บอก ให้ร้านได้ ไม่รอบนี้
ตาเอาดอกเดียวนะ
เดี๋ยวเด้อเงินเพิ่มเบิดเดี๋ยว เอาเลยครับ เอาเท่าไหร่ดี
มันนี่พี่ย้อนเอง มันพี่ย้อนแน่ แม่นนี่เตี๋ยเอากัน
ให้จะตาก่อน แม่ตาก่อน
มิดซีรี
สามดอกดีกว่าไหม
มาของพี่ดอกเดียวมา
อะไรดอกเดียว20
เออเป็นจะบาทแล้ว
บ่เป็นจะบาทจ่ายหมดแล้ว
ได้มาเป็นไร อันนี้ยังเนี่ย อันนี้สามดอก
เอามาสามดอกดิ ไม่โดนว่ะ
จะทดลองเบิ่งซื้อหน่อยนะ ป๊อก
แต่ว่าขอลองกัน
ได้
เอาแม่ โอ้ คนกำลังหลายครับ คนกำลังมาเพียบเลยครับ กำลังมาเพียบเลยคนครับ ลีลาอยู่หันละ
อันนี้ดอก เอา
ดอกเดียว เตี้ย
หนูขอลองดอกหนึ่งได้ไหม โอเคอันนี้เอาจ่ายไปแล้วนะของพี่เขา อันนี้ของหนูขอลอง
โอ้ เอาไม่ได้
อะไรลูกพี่เดี๋ยวอันนี้ของ
ระวังระวังระวัง
แม่มึงเอิญ กูได้ปะ
ไปรถไปรถ
แล้ว
ลำนอง
จะนี่มาดูนี่
นี่ ของกินไหมของกิน
ของละ30 บาทจ้านะคะ
ซื้ออะไรไปกินเนี่ย ในงาน
พี่โอยาวเลยพี่โอก็ซื้อพี่โอก็บอกมา มาแล้วนะ มาเป็นอยู่นะ มาเป็นอยู่นะ
เราเดินไปอีกคน เดินไป
เดินไปแล้วเดิน เสื้อก่อนได้ไหม
แล้วแต่
สวย
ลูกชิ้น
พี่โอจะกินอะไรพี่โอก็บอกเหนือมา
แล้วแต่เหนือแล้วพี่กินได้เบิดล่ะ
โอ้ยเหนือพวกกินเนี่ย
ลูกชิ้นลูกปลาหมึกนี่เสีย
ก็เอา
นู่นปลาหมึกอยู่นู่น มา นี่ไง
เอาถ้าเขาอยากกินอะไรก็จับ
มา เอาไหม เอามาเนี่ยเรียก
มีเหรอ ไม้ละ10 บาท ร้อยแถมไหมเนี่ย ฮะ 1,000ค่าที่แพง 1 2 3 4 5 6 7อีกสามไม้
จะไม่
อีกสามไม้
อีกสามไม้
นี่นะใกล้สองไม้ แล้วได้อะไรถูกแล้ว ร้อย โอ้ย11ไม่แถมเหรอสักไม้หนึ่งอะ ไม้หนึ่งไม่แถมเหรอ 10โอ้ นึกว่า11โอเค
แค่ใส่แม่ค้าปวดหัวน่ะ
ไม่ใช่ก็คิดว่า11ไง
แม่ค้า
สิ่งจากเวทีทำการแสดงสดหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับแฟนๆครับ ทักทายพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงนะครับอีกรอบหนึ่งพี่น้องที่เดินทางมาหอดหน้าเวทีตอนนี้แล้ว
แม่ค้าแม่ขาย หลายอยู่ครับแม่ค้าแม่ขายครับเนี่ย
พี่น้องที่อยู่บริเวณรอบๆครับพี่น้องที่เดินทางมาจากหลายหม่องหลายหม่อง
แม่ค้าแม่ขาย
หลายหมู่บ้านหลายอำเภอหลายจังหวัดนะครับพี่น้องมาหอดแล้วครับผมขอสู่ด้านในทำบุญนะครับผ่านประตู มีไส้ใหญ่ไปให้พี่น้องได้ยอดนะครับได้ร่วมทำบุญกับทางวัดของเฮาก่อนที่พี่น้องสิเข้าสู่ด้านในครับพี่น้องมาฮอดแล้วอยู่หน้าเวทีตอนนี้จับจองบริเวณที่นั่งนะครับด้านหลังของท่านนะครับบูธกิจกรรมด้านหลังของท่านเครื่องดื่มชูกำลัง
ได้เอาเบียร์มาบ่ เออน้ำแข็ง
OT Energy Drink นะครับเปิดให้ชิมฟรีเรียบร้อยพี่น้องครับมีพี่ชายเสื้อสีชมพู
ได้แล้ว
ยืนอยู่ถ้าบริการพี่บริการน้องพี่น้องย่างไปด้านหลังกันได้ข้างๆมีเสียงนะครับชิมฟรีพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ1แพ็ค100 บาทถัดมาอีกหนึ่งบูธครับพี่โมมี่สุดสวยยืนอยู่หน้าบูธ
เอาน้ำแข็งส
นะครับผลิตภัณฑ์สบู่อาบน้ำฟอเร่รอบผิวขาวเนียนนุ่มดูกระจ่างใส
แข็งไหม
ไปซื้อเหรียญไม่มีนะเนี่ย
สวยเต็มบ้านด้วยสบู่อาบน้ำฟอเร่ครับมีสีกลิ่นสี
เหรียญไปซื้อก่อน
พี่น้องครับโปรโมชั่นดีๆขวดใหญ่ๆขนาด 450 ml ปกติ1ขวด125 บาทพี่น้องครับวันนี้มากับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับจัดเป็นเซต2ขวดใหญ่ครับเพียงแค่
น้ำแข็ง พอแล้วหมดแล้ว 50 บาท
บ่เอาเตี่ย
120 บาท
ก็ลอยปลาหมึกอยู่
จากปกติราคา 250 บาท 2ขวด
บ่เอาน้ำแข็งเตี่ย
ก็น้ำแข็งไง 10 บาท
ใหญ่ๆนะครับผม
บ่เดี๋ยวบ่เอาเตี่ย
120 บาทจากปกติราคา
เดี๋ยวเอาบ่
250 บาทพี่น้องไปอุดหนุนกันได้จะมีพี่สาวพี่ชายของเราเดินให้บริการนะครับจะหน่อยสิหามาบริการพี่บริการน้องพี่น้องอยากสดชื่นแจ่มใสกระปรี้กระเปร่านะครับเครื่องดื่มชูกำลัง
เอา แก้วใส่น้ำแข็งเขาขายเท่าไหร่อ่ะแก้วละ 10 เอาตังค์มาหน่อยเร็วๆเฮ้ยรถมา
OT Energy Drink สามารถพี่น้องสดชื่นแจ่มใสฟังนั่นจนมาหอดสอดแจ้งครับพี่น้องไปชิมกันได้มี2รสชาติ2กลิ่นนะ
เบียร์
โอ้ยค่ะกำลังจะโทรหา
ครับพี่น้องครับถัดมาอีกหนึ่งบูธนะครับบูธกิจกรรมตะกร้าสีแดงๆ
ไม่ด่า
กำลังจะโทรหา
พี่น้อง ผลิตภัณฑ์เจียวบองปรุงสุกของบอสนกพงศกรนะครับแบรนด์เจียวบองป้อพี่น้องครับกระปุกใหญ่ๆ 99
ใคร เออเดี๋ยว มา ปีหมู
จะเล่นสอนทัวร์
บาทสดสะอาดปลอดภัยเก็บไว้ได้นานในช่วงเทศกาลพี่น้องครับมายามบ้านนะครับก็สามารถ
โอ้ย
อุดหนุนเจียวบองเอาไปเป็นของฝากกัน
รอ
ไปรอดไปรอดเดี๋ยวพี่เอาปลาหมึกไปเขาไหม
ได้พี่น้องครับไปเป็นของฝากติดไม้ติดมือหรือว่าพี่น้องลงให้ลงหน้า
ไม่ใช่พี่เอาปลาหมึกไปนู่น
พี่น้องก็อุดหนุนไปได้
เออไปรอด
เอาเหนือไปนู่น
นะครับอีกสักครู่นะครับน้องต้าวีโออยู่ที่บูธนะครับพี่น้องไปถ่ายรูปกันได้น้องต้าวีโอ
น้ำแข็งก็บอกเขาเพิ่ม
อยู่ที่บริการน้องนะครับอยู่บูธสักหน่อยนะครับทีมงาน
ก็เอาแต่แก้วพี่ก็ได้
มัน
10 บาทอ่ะ
พระเอกอีกสักครู่
10 บาทเตี่ย
เอกวีรศักดิ์แม่บุญยิ่งสิยางไปหาพี่หาน้องไปถ่ายรูปน้องพี่น้องน้องพี่น้องครับพี่น้องโบกไม้โบกมือนะครับเปิดเอาลูกเอาหลานนะครับเปิดเอาน้องๆไปให้บริการอยากได้แจกบอกก็สามารถอุดหนุนได้นะครับทีมงานพระเอกเข้าสิออกไปหาพี่หาน้องไปแล้วครับพี่น้องได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ดีแล้วกับเข้าสู่ด้านในนะครับที่ว่างยังมีอีกเยอะที่พอที่เหลือกับคนปูสาไว้แค่หัวคำพี่น้องยังตะเว้นนะครับสาเต็มหนาเวทีกลับไปได้บาทเพชรภารกิจเสร็จสิ้นเสร็จร้อยนะครับผมพี่น้องครับเข้าสู่ด้านในรอชมการแสดงในช่วง3
เฮ้ยเขามาแล้วมึงหายเขาเลยเนาะ ได้เลยครับ น้ำแข็งใส่ถังได้บาทครับ เอาแก้ว
ทุ่มตรงโดยประมาณที่บอกคณะกรรมการเท่านะครับเขามาแจ้งไว้ด้านหลังเวทีนะครับ 2:40 จังสีทำพิธีเปิดทำการแสดงถ้าพี่น้องผู้เพิ่นว่าท่านเลยเสร็จว่าท่านเลยแล้วเบียดทางบ้านนะครับถ้าพี่น้องผู้เพิ่นเดินทางมาจากทางไกลนะครับให้มาหอดจึงเบิงโชว์สวยๆหน้าเวทีน้ำกันพี่น้องก็ให้กำลังแรงใจมาล่ำเสียงโยกนกพงศกรจนมาหอดสอดแจ้งทั้งช่วงคอนเสิร์ตแล้วก็ลำเรื่องต่อกรครับพี่น้องครับแต่อุดหนุนกันได้ที่แม่นะครับเพิ่งเดินทางมาถึง
อันนี้ กำลังเข้าประตูงานครับ
ไปที่บูธกิจกรรมได้เลยนะครับบูธกิจกรรมเปิดให้ชิมฟรีอยู่ด้านหลัง ระหว่างรอชมการแสดงแจวบองกับเปิดจำหน่ายนะครับบักลาลูกกระยางหาที่พ่อที่แม่เข้าใกล้ๆนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ทีมงานก็จะได้ออกไปซอยผลิตภัณฑ์สบู่อาบน้ำฟอเร่
อันนี้ บริจาค อยู่ในวัด อันอยู่ในวัด
นะครับ2ขวดใหญ่ๆ120 บาทคุ้มเกินคุ้มพี่น้องครับอุดหนุนกันได้ทั้ง3ผลิตภัณฑ์นะครับผมวันนี้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ รวมไปถึงคณะกรรมการด้วยก็แล้วกันนะครับที่เอื้ออำนวยความสะดวกให้กับหมอลำเสียงวิหครวมไปถึงพี่น้องผู้เดินทางมาชมการแสดงนะครับการจราจรต่างๆที่พักที่อาศัยนะครับห้องน้ำนะครับผมหลวงตาเพิ่นมาถามว่าบักหลานน้ำไหลสะดวกบ่ครับห้องน้ำห้องท่าเป็นจังใดนะครับขอบคุณมากๆด้วยก็แล้วกันนะครับลูกๆหมอลำนะครับได้
คนกำลังหลาย